สวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับที่กำลังติดตามรับชมช่อง JR Channel นะครับช่องหวยฟรี วันนี้เราก็มาพบกันอีกคลิปหนึ่งนะครับผมกับการคิดคำนวณสูตรหวยรัฐบาลนะครับ สำหรับคลิปนี้จะเป็นสูตร2ตัวบนตรงนะครับเรามาดูอีก1ชุดนะครับให้พิจารณาดูนะครับ อย่าเพิ่งเบื่อนะครับดู ไปหลายๆสูตรนะครับก็ไปวิเคราะห์ดูนะครับว่า มีสูตรไหนที่มันเป็นตัวชนตัวซ้ำนะครับเราก็ไปพิจารณานะครับ เพราะว่าเราไม่รู้นะครับว่ามันจะออกตัวไหนนะครับจะ ไปมั่นใจสูตรหนึ่งสูตรใดมันก็ไม่ง่ายขนาดนั้นนะครับ เพราะว่า มันก็ไม่ง่ายก็อย่างที่ว่านะครับมันก็ไม่ง่ายนะครับมันจะออกตัวไหนเราไม่รู้นะครับ เพราะว่าแต่ละสูตรถ้าเราคิดคำนวณย้อนหลังกลับไปนี่ก็เข้าทุกสูตรนะครับ แต่พองวดอนาคตนะครับงวดปัจจุบันงวดอนาคตที่เราจะมาลุ้นกันนะครับตัวเลขก็อาจจะแตกต่างกันไปนะครับเราก็ต้องดูไปหลายๆสูตรก็ไปวิเคราะห์เอานะครับเดี๋ยวเรามาดูสูตรนี้นะครับสถิติเข้ามา5งวดติดนะครับผมว่าสูตรนี้ชุดนี้ก็น่าสนใจนะครับ เป็นตัวเลขที่น่าสนใจหลักละ3ตัวนะครับหลัก10หลักหน่วยจับคู่กันแล้วก็จะได้9คู่ชุดนะครับก็ไม่ถือว่าเยอะ ก็ลองพิจารณาดูนะครับงวดแรกนะครับที่เริ่มเข้ามานะครับเส้นสีแดงนี้จะเป็นหลัก10นะครับเส้นสีแดงสีน้ำเงินนี้จะเป็นหลักหน่วย หลัก10นะครับเราจะใช้หลักพันนะครับตัวแรกบวกหลักร้อยบนนะครับ แล้วก็มาบวกหลักหน่วยของเลขท้ายครั้งที่1นะครับงวดแรกนะครับ7 2บวก7นะครับเป็น9 9บวก4เป็น13นะครับได้เลข3ได้เลข3ให้ลด1นะครับ ลบ1ก็จะเหลือ2นะครับได้2แล้วก็เพิ่ม2หรือว่าบวก2คงที่ได้5นะครับได้2 3 5หลักหน่วยนะครับหลักหน่วยเราจะใช้หลักร้อยหลัก10บนนะครับแล้วก็มาบวกหลักหน่วยล่าง แล้วก็มาบวกหลักหน่วยของเลขท้ายครั้งที่1เหมือนกันนะครับ7บวก6เป็น13นะครับ13บวก7เป็น20 20บวก4เป็น24ได้เลข4นะครับ ตัวแรกให้บวก1นะครับได้เลข5 5บวก3นะครับได้เลข8นะครับ4 5 8นะครับจับคู่กันแล้วก็จะได้9คู่ชุดนะครับเดี๋ยวตอนท้ายนะครับเราค่อยมาจับคู่ดูงวดที่เราจะมาลุ้นกันนะครับ งวดต่อมานะครับ เส้นสีแดงนะครับ ตัวที่มา ผลรางวัลที่ออกนะครับ58นะครับหลัก10ตัวที่เข้ามาคือเลข5นะครับหลักหน่วยคือเลข8นะครับงวดแรก งวดต่อมานะครับ7บวก2นะครับเป็น9 9มาบวก5เป็น14นะครับได้เลข4 ลด1นะครับได้เลข3 4บวก2ได้เลข6นะครับ ได้3 4 6หลักหน่วยนะครับ ใช้หลักร้อยบนบวกหลัก10บนนะครับ5 2บวก5ครับเป็น7 7บวก2นะครับเป็น9 9บวก5เป็น14นะครับได้เลข4ตัวแรกเพิ่ม1นะครับหรือว่าบวก1ได้เลข5 5บวก3ได้เลข8นะครับ4 5 8ผลรางวัลที่ออกนะครับของงวดต่อมานะครับ16 ธันวาคมนะครับออก6 3 9 2 3 5หลัก10ตัวที่เข้ามานะครับคือเลข3หลักหน่วยคือเลข5นะครับ3 5เรามาดูต่อนะครับงวดต่อมา เส้นสีแดงนะครับ9บวก2เป็น11นะครับ11มาบวก6เป็น17นะครับได้เลข7ลด1นะครับได้เลข6เพิ่ม2ได้เลข9นะครับ ได้6 7 9นะครับ หลักหน่วย หลักร้อยหลัก10บนนะครับบวกกัน2บวก3เป็น5 5มาบวก3เป็น8นะครับ8มาบวก6เป็น14นะครับได้เลข4 4เพิ่ม1นะครับได้เลข5 5เพิ่ม3ได้เลข8นะครับ บวก1แล้วก็บวก3นะครับ ได้4 5 8นะครับหลัก10ได้6 7 9เรามาดูผลรางวัลที่ออกนะครับของงวดต่อมา30 ธันวาคมนะครับออก819068นะครับ หลัก10ตัวที่เข้ามานะครับคือเลข6หลักหน่วยคือเลข8เรามาดูต่อนะครับงวดต่อมา9บวก0นะครับได้9 9มาบวก7เป็น16นะครับได้เลข6ลด1นะครับได้เลข5เพิ่ม2ได้เลข8นะครับได้5 6 8นะครับที่หลัก10นะครับ หลักหน่วยร้อยบนบวก10บนนะครับ0บวก6แล้วก็มาบวกหลักหน่วยล่างคือเลข6เป็น12นะครับ12มาบวก7เป็น19ได้เลข9นะครับตัวแรกเพิ่ม1นะครับได้10แล้วก็เพิ่ม3นะครับตัวที่2 ได้903นะครับ เรามาดูผลรางวัลที่ออกนะครับของงวดวันที่17มกราคม880159นะครับ หลัก10ตัวที่เข้ามานะครับคือเลข5หลักหน่วยคือเลข9 งวดต่อมานะครับ0บวก1นะครับได้1 1มาบวก9เป็น10นะครับได้เลข0ลด1นะครับ10ลบ1เหลือ9นะครับ10เพิ่ม2ได้12นะครับได้เลข2หลักหน่วย1บวก5เป็น6 6มาบวก2เป็น8 8บวก9เป็น17นะครับได้เลข7ตัวแรกเพิ่ม1นะครับได้เลข8 8เพิ่ม3เป็น11นะครับได้เลข1นะครับเรามาดูผลรางวัลของงวดที่ผ่านมานะครับผลรางวัลที่ออก 944308นะครับหลัก10ตัวที่เข้ามาคือเลข0หลักหน่วยคือเลข8นะครับ อันนี้เป็นสถิติที่ผ่านมานะครับเข้ามา5งวดติดนะครับ ทีนี้เรามาดูของงวดนี้นะครับเราจะมาลุ้นกันนะครับว่า จะเดินต่อหรือไม่นะครับ หลักพันบวกหลักร้อยบนนะครับ4บวก3เป็น7นะครับ7มาบวก9เป็น16นะครับได้เลข6ลด1นะครับได้เลข5 6เพิ่ม2ได้เลข8นะครับ ได้5 6 8นะครับหลัก10หลักหน่วยนะครับเรามาดูหลักหน่วย3บวก0นะครับ แล้วก็มาบวก0หลักหน่วยล่างนะครับก็ได้เลข3 3มาบวก9นะครับเป็น12นะครับได้เลข2ตัวแรกบวก1นะครับแล้วก็บวก3 1บวก2บวก1นะครับ ได้3 3บวก3ได้6นะครับ ได้2 3 6นะครับ หลัก10ได้5 6 8หลักหน่วยได้2 3 6นะครับทีนี้ถ้าเรามาจับคู่กันดูนะครับทั้งหมดก็จะได้9คู่ชุดนะครับ หลัก10นะครับหลัก10มี5 6 8นะครับ5 6 8นะครับ หลักหน่วย2 3 6นะครับ2 3 6 2 3 6 2 3 6นะครับ ทั้งหมด9คู่ชุดนะครับ ก็จะประกอบไปด้วยนะครับ5 2 5 3 5 6 6 2 6 3 6 6นะครับ8 2 8 3 8 6นะครับ9คู่ชุด ก็ลองพิจารณาดูนะครับ ถ้าจะให้ชี้นะครับตอนนี้ก็เล็งไปที่เลข6นะครับเลข6เด่นนะครับ จะมาหรือเปล่านะครับแต่ว่าในสูตรภาพรวมของสูตรนะครับเลข6ถือว่าเด่นนะครับงวดนี้ถ้าเรามองดู ตาม นี้ก็จะมีคู่นะครับแถวเลข6ก็จะมี62 63 66นะครับ ก็จะมีคู่ซ้ำอยู่นะครับ66นะครับจะเบิ้ลหรือเปล่านะครับ66แต่ถ้าเราเอาแต้มรวมนะครับแต้มรวม ที่ลงไว้แต่ก็เป็นสูตรเก่าที่ผิดนะครับงวดที่แล้วผิดนะครับ ก็จะมีแต้ม0แต้ม2แต้ม3แต้ม9นะครับ4แต้มนะครับ คู่แรก7แต้มไม่มีนะครับไม่ตรงแต้มนะครับ8แต้มไม่มี1แต้มไม่มีนะครับ6 2ไม่มีนะครับ8แต้มก็จะมีคู่6 3นะครับ9แต้มนะครับ6 3และก็6 6 2แต้มนะครับเข้าแต้มนะครับ8 2นะครับ0แต้มนี่นะครับ8 3 1แต้มไม่มีนะครับ8 6 4แต้มก็ไม่มีนะครับอันนี้เท่าตามแต้มรวมนะครับหรือท่านใดคิดว่าแต้มรวมงวดที่แล้วผิดก็อาจจะไม่ใช้ก็ได้นะครับก็ลองเลือกเอาตามที่ท่านชอบนะครับคิดว่าใช่ก็ลองพิจารณาดูนะครับ ว่า มันจะมาหรือไม่นะครับท่านผู้ชมก็ใช้ดุลพินิจพิจารณาของแต่ละท่านนะครับ แต่โดยภาพรวมก็จะเป็นเลข6นะครับเลข8ก็เด่นเดี๋ยวมาดูภาพรวมชุดสรุปแล้วกันนะครับตอนท้ายๆ เดี๋ยวจะตอนนี้ก็ดูไปคู่ที่มันซ้ำๆนะครับตัวไหนที่มันซ้ำๆก็เอาไปเป็นตัวเลือกนะครับเป็นตัวเลือกดู ถ้าไม่ชอบตามตัวที่นี้ก็เอาตามที่ท่านชอบนะคิดว่าใช่ก็เลือกเอานะครับตัวผมเองก็ไม่รู้นะครับว่ามันจะออกตัวไหนนะครับมันจะมาหรือไม่ แต่ก็ทำให้ดูไปตามสูตรนะครับวิเคราะห์กันไปตามสูตรที่มีนะครับ ก็ลองพิจารณาดูนะครับก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่ สละเวลาเข้ามาติดตามรับชมนะครับขอบคุณทุกกำลังใจทุกไลค์ทุกแชร์นะครับทุกคอมเมนต์ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามไว้นะครับท่านใดที่เข้ามารับชมใหม่นะครับเพิ่งเปิดมาเจอนะครับ ถ้าชอบในแนวทางคิดคำนวณก็ฝากกดติดตามช่องไว้นะครับ JR Channel หวยฟรีนะครับทาง YouTube เดี๋ยวเราจะมีสูตรดีๆมาฝากกันอยู่เรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้านะครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ